กราบอาราธนาพระอาจารย์ ท่านเจ้าคุณ พระวิเทศวัชรวิมลได้กล่าวอะไรก่อนนิดนึงนะครับ
ขอ นอบน้อมแด่พระรัตนตรัย ขอโอกาส เดชพระคุณท่าน เจ้าคุณพระวิสุทธิวชิรวิมลเจ้าคณะจังหวัดลำปางและก็ครูบาอาจารย์คณะสงฆ์ทุกรูปนะครับที่ ได้ มาเยี่ยมเยือนวัดอัมสเตอร์ดัมในวันนี้ และก็เจริญพรท่าน กงสุลภริยา คณะทำงานของทางวัดจิตอาสาและก็ญาติโยมที่มาร่วม บุญ วันเข้าพรรษาวันนี้ทุกท่าน นะก็เป็น กิจกรรมที่ทางวัดของเราก็ได้ทำกันมาอย่างต่อเนื่อง และก็เป็นบุญกุศลที่ญาติโยมได้มาอุปถัมภ์โดยตลอด และก็ที่วัดของเราที่ย้ายมาที่นี่นะย้ายมาที่นี่เป็นปีที่ 11 ปีนี้เดือนกันยาจะครบ 11 ปีพอดี นะที่ วัดอัมสเตอร์ดัมก็เหมือนต้นไม้ ต้นหนึ่งที่มี ออกดอกออกช่อออกผล ที่กำลังงอกงามก็แล้วกันในทัศนะของอาตมาภาพ นะ กำลังออกดอกออกผลงดงามเป็น โบสถ์ไทยมีกิจกรรมมี ท่านกงสุลมีสถานทูตมีนายอำเภอมีเจ้าหน้าที่รัฐ ที่เราตั้งเป็นพันธกิจเมื่อ อาตมาภาพมาใหม่ๆก็ตั้งเป็นพันธกิจว่า พันธกิจคือกิจที่ต้องผูกพันในการทำงานก็คือเราจะประสานงาน ให้กับชาวโลคอลมาช่วยงานของเรา ส่วนราชหน่วยราชการต่างๆให้กับ มาร่วมงานบุญกุศลเพื่อ ให้วัดมั่นคง นะก็ ใช้เวลามา10 กว่าปีที่ผ่านมาก็พยายามเดินตามร่องรอยนี้มาโดยตลอดนะ แต่มาถึงปัจจุบันก็เหมือนกับต้นไม้ที่ออกช่อออกดอกออกผล ที่ออกมาให้โยมได้เห็นที่ทางพระเจ้าอยู่หัวได้พระราชทาน พัดยศ นะที่เรียกว่าเจ้าคุณเจ้าคุณให้อาตมาภาพนี่นะนี่ก็คือดอกผลช่อหนึ่งของวัดอัมสเตอร์ดัม ที่ เราได้เห็น แต่อาตมาไม่เคยลืมคนที่รดต้นไม้ต้นนี้ ได้ให้ปุ๋ย ได้รดต้นไม้ต้นนี้มาโดยตลอดต้นไม้คือวัดอัมสเตอร์ดัมอาตมาคือคน ที่จะดูแลต้นไม้ต้นนี้ในคนหนึ่งนะดังนั้นก็ลืมไม่ได้ก็คือญาติโยมทั้งหลายที่รดน้ำพรวนดินต้นไม้ที่ชื่อวัดอัมสเตอร์ดัมเนี่ยให้ออกดอกออกผลถึงวันนี้และเราจะช่วยเราดูแลต้นไม้ต้นนี้ ให้ไปจน เราจะดูกันไปจนให้มันจบ ให้งานมันจบ นะ จบชีวิตเรานั่นแหละจนกว่าจะจบชีวิตเรา เพราะต้นไม้ต้นนี้คือร่มใหญ่ ต้นไม้ที่จะให้ความร่มรื่นชุ่มเย็นให้กับผู้คนให้กับพี่น้อง ชาวไทยที่อยู่ที่นี่ เท่าที่จะพระพุทธศาสนาที่จะเอื้ออำนวยหรือเท่าที่ความสามารถที่อาตมาจะ เอาผลไม้ต้นนี้มาแบ่งปันญาติโยมได้ เอาผลของต้นไม้ที่ชื่อว่าวัดอัมสเตอร์ดัมตัวนี้มาแจกจ่ายญาติโยมที่เป็นผล เป็นความสุขเป็นความเจริญก้าวหน้าที่พอจะทำสิ่งใดได้สิ่งนั้นแหละอาตมาก็จะ ทำการตอบแทนคนที่รดน้ำพรวนดินต้นไม้ต้นนี้ และความสำเร็จก็ไม่ใช่ความสำเร็จของอาตมาภาพ แต่มันเป็นความสำเร็จของพวกเราทุกคน เวลาพูดออกไปว่าวัดอัมสเตอร์ดัมก็คือพวกเราทุกคน เขาแทบไม่ต้องมาถามหาเจ้าอาวาสเลยแต่ว่าวัดอัมสเตอร์ดัม ก็คือพวกเราทุกคน ว่าชาวอัมสเตอร์ดัมชาววัดอัมสเตอร์ดัมก็คือพวกเราทุกคน นะ เห็นว่าวัดอัมสเตอร์ดัม ดีเนาะมีอย่างนี้นั่นคือผลงานของพวกเรา ที่ช่วยกัน รดน้ำพรวนดินช่วยกันประคับประคองวัดมาจนถึงวันนี้ และวันนี้ก็ครูบาอาจารย์มาเยี่ยมมาเยือน นะเดี๋ยวอาตมาก็จะได้สนทนาพูดคุยและก็แนะนำถวายรายงานท่านว่าอะไรเป็นยังไง 1 2 3 4นะดังนั้นก็อนุโมทนา กับ ทางสถานทูต มาดูแลเป็นอย่างดี ทางอำเภอมาดูแลเป็นอย่างดี คณะทำงานของอาตมา เนี่ยคุณโยมบอยคุณโยมจุ๊บแจงคุณหนึ่ง แล้วก็มีใครบ้างอยู่ตรงนี้ที่เป็นหลักๆนะแล้วก็คณะอุปถัมภ์คุณโยมแดงอยู่ตรงนี้โยมจีน นะ โยมต้อยและคณะจิตอาสาทั้งหมด นะที่ช่วยกันประคับประคองมาโดยตลอด นะ เวลาที่เราทำงานกันอาตมาก็ประชุมอยู่แค่7คน นะก็7คนจะต้องไปแจกงานให้ต่อกันอาตมาภาพก็จะมีคุณบอยคุณหนึ่งคุณโยมจุ๊บแจงคุณโยมแอนคุณโยมแดงหมอลำชมพู่ เนี่ยนะ ที่คุยกันเรียกว่าดึกดึกดื่นๆก็ต้องคุยกันเพื่อให้งานมันเกิด แล้วก็ที่เหลือก็จะจิตอาสาอีกประมาณสัก 30-40 คน ที่จะเป็นทีมงานรองรับ ดังนั้น ก็อนุโมทนาทีมงานจิตอาสาทั้งฝ่ายมูลนิธิและฝ่ายกิจกรรมและญาติโยมผู้เป็นเจ้าภาพอุปถัมภ์ทั้งหลายทั้งหมดตรงนี้ แล้วก็ที่มาได้บ้างไม่ได้มากเนี่ยยังมีอีกจำนวนมากที่ได้ดูแลรดน้ำพรวนดินวัดอัมสเตอร์ดัม ให้เจริญเติบโตมาถึงทุกวันนี้ได้ก็ขออนุโมทนา สาธุการ